ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักเคารพทุกท่าน วันนี้มาเจอกับแอดหนุ่ยคุยเรื่องหวย กับยอดหนังสืออีกฉบับนั่นก็คือเจ็ดเซียนนะครับ เป็นเลขจากใบตรวจที่ไม่เป็นสองรองใครนะเอียงไปทางเลขล่างหน่อยนิดๆนะ เขาชอบไปทางนั้น เขาแม่นไปทางนั้นไม่ได้ชอบนะ ตัวเด่นอยู่ตรงนี้นั่นก็คือห้ากับเจ็ดนะเลข หลวงปู่ ส่วนเลขของเจ็ดเซียนมาที่สองกับห้าชนกันไปที่เลขห้า มันจะไม่เป็นสองเจ็ดสะบองวดนี้นะ <laughs> มีโอกาสเป็นไปได้นะครับทุกอย่างเป็นไปได้หมดนั่นแหละนะ มันอยู่ที่โชควาสนาเท่านั้นเงินเทวดาที่ท่านจะคำนวณถูกหรือไม่ งวดที่ผ่านมาเขาให้หนึ่ง สอง สามนะไม่ติดเลยอ่ะมันมาที่สี่ หกกับห้า แปด มันออกสี่ ห้า หกอ่ะมันมาที่สี่ ห้า หก แปดอ่ะ ตัวนี้หลุดนะตัวนี้หลุดนะ งวดนี้มาสอง ห้า เจ็ด ถ้าให้เอียงเอียงไปทางเลขห้ากับเลขเจ็ดนะ ในความรู้สึกนะ เป็นเป็นเพียงความรู้สึกนะครับยัง เพิ่งแรกๆเพิ่งเริ่มนะ เอาเรามาดูข้างล่างก่อน เจ็ดเซียน วี ไอ พี เป็นเลขเก้านะตรงนี้เลขเก้านะครับมันมืดมืดหน่อย ลงพิมพ์เขาไม่รู้เป็นยังไง นะเขาให้เราทำเป็นเลขเลขเก้า ส่วนต้องเก้าพาเพลินอยู่ที่หกเจ็ดหนึ่งสองนะหกกับเจ็ดหนึ่งกับสอง เจ็ดเซียนให้โชคมาที่สามกับห้า เทพเจ้าให้สององค์ครูให้ห้า เลขบนอยู่ที่ สองห้าเจ็ดนะสองห้าเจ็ด ตัวหลักก็จะมาที่เจ็ดกับเก้านะไม่ชนกันสักอันเลยอ่ะ ห้าอยู่ตรงนี้นะสองห้าเจ็ดห้านะ มีสองเจ้าสองมีอยู่สองเจ้านะ งวดที่ผ่านมา ก็ค่อนข้างจะลำบากอยู่นะเจ็ดเซียน มาเข้าตรงนี้นะแปดตรงนี้ก็แปดนะตรงมืดๆนี่นะ เป็นห้าแปด นะ นะ เขาไม่ทำเอาใจเราเลยนะเขาทำเอาใจเขาเองนะ ที่จริงถ้าฝากไปถึงเขาได้ก็ให้เขาทำสว่างสว่างหน่อยนะครับลงพิมพ์นะ ใส่ตัวแดงก็ได้ เพราะใส่อีเขียวมาเนี่ยมองไม่เห็นเลยกับอีเขียวกับอีน้ำเงินอยู่ด้วยกันเนี่ยมืดตึ๊บเลยนะ หกสี่สี่หกขององค์ครู เนี่ยองค์ครูห้าเนี่ยผมก็เอียงไปทางเลขห้าพอดีเลยนะ ถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะมาอยู่นะตัวนี้นะ ส่วนตัวนี้คือเลขแปดนะอยู่ฝั่งนี้มันกลายเป็นเลขเก้านะ เก้ากับหกกับเจ็ด ถ้าเก้ามามาที่ทางนี้นะหนึ่งกับสองนะ นะ ผมเอียงไปทางหนึ่งกับห้านะวันนี้งวดนี้นะ เท่าที่ดูมาสองฉบับเนี่ยนะสองสามฉบับนี่นะ เลขที่จะเอียงก็คือเอียงไปทางเลขหนึ่งกับเลขห้านะ หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้า น่าจะไปอย่างนั้นนะครับ อ้าวเรามาดูข้างในหน่อย นะดูไปทีละฝั่งแล้วกัน ยิ้มรับโชคงวดนี้บนเจ็ดแปดล่างสี่กับห้า มั่งมีเงินทองเจ็ดกับห้านะเจ็ดกับห้านะ ราชาโชค คู่ขี้นะ ขี้ก็จะวินกันคู่ก็จะวินกันนะครับ ส่วนพลังบุญมาที่เจ็ด คาถามหารวยมาที่ห้า นะครับนี่อ๋อพอดีหน้าเลย เจ็ดชนเจ็ดห้าชนห้าเจ็ดสามตำแหน่งเลยนะครับนี่ ก็จะเป็นยิ้มรับโชคมั่งมีสีสุขกับพลังบุญว่ากันไปด้วยเจ็ด ส่วนห้าเช่นเดียวกันนะมาที่มหาโชค แสดงมองไปแล้วน่าจะติดอยู่ที่เจ็ดกับห้าตัดหนึ่งนะเนี่ยตัดหนึ่งออกนะเนี่ย <laughs> เอาลองดูงวดที่ผ่านมาสักหน่อยหนึ่งนะครับนี่ สามชนสามชนสามไม่มานะมันเป็นห้าแปดนะ หกชนสองเก้าเจ้าเอง แต่เข้าสี่หก นะ ห้า สามสามเจ้าไม่เข้านะ แต่สองเจ้าเข้าสี่หก วันนี้ชนสามหมดเลยระหว่างเจ็ดเจ็ดเจ็ด ห้าห้าห้า สถิติของเขาอยู่ที่ห้านะตรงนี้นะตรงนี้เข้าตรงนี้เข้าเป็นเลขหกนะ นี่นะ ก็น่าจะเอียงไปทางเลขห้านะ แต่ใจผมชอบเจ็ดนะเพราะมันยังไม่มานะครับ ยังไง เอฟ ซี ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะในการรับชมนะครับ เลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดนะห้ามเอาไปเล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณ คิด ถี่ถ้วนไตร่ตรองเก็บไว้เป็นข้อมูลก่อนนะครับ ระหว่างเจ็ดกับห้านะ กำลังแรงเท่ากัน เรามาดูเจ็ดเซียนคลังตัวเลขบน คลังตัวเลขบนสิบอยู่ที่หนึ่ง สอง หก เจ็ดหน่วยสอง สาม สี่ ห้า ดึงสาม สี่ ห้า บนนะครับ นี่คือบน เอาล่าง ล่างมาที่หลักสิบเลยศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ส่วนหน่วยอยู่ที่สี่ ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สองนะ เลขงวดนี้สวยนะ เนี่ย ดึงเด่นไปที่ห้ากับเก้านะนี่ตัวเด่นนะห้ากับเก้า ห้า ห้า เจ็ด เก้านะ ตัวที่มีลูกศรนะครับ ลูกศรสี่เข้าสี่เจ็ดนะครับ หกเข้าไม่เข้านะ หกไม่เข้าแต่สี่เข้าสี่กับห้าเข้า สี่เจ็ด มันต้องมาแปดถึงจะเข้าแปดห้าได้นะ นะครับ หนึ่งสองสามหลุดนะ มาหนึ่งสองสามสี่เข้าสี่หกนะหนึ่งสองสามซ้ำกันสี่เข้าสี่หก ส่วนมาดู ฝั่งจับคู่นะสี่หกเข้าเลยนะ นี่นะสี่หกเข้าของเขาตัวนี้นะ นะครับ แปดไม่มานะห้าแปดไม่มีนะ เอาตัวนี้มาวินนะ เราก็มาดูนะ หก เจ็ด และเก้านะผมชอบไปฝั่งนี้นะ ไม่รู้เป็นไง คือถ้าสาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามาเนี่ยนะ ตัวที่จะมามันอยู่ที่หก เจ็ด เก้านะ หก เจ็ด มันก็จะเป็นสาม หก สาม เจ็ด สาม เก้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า ห้า หก ห้า เจ็ด แล้วก็ห้า เก้า หนึ่ง ตัวหนึ่งนะมีอีกตัวหนึ่ง นะครับ ท่านหนึ่งเขาตัดมาที่หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า ผมว่าหนึ่งน่าจะมาที่หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด แล้วก็หนึ่ง เก้า นี่นะตัวนี้เอามาเอามาบวกทางนี้นะ ห้าอยู่ตรงนี้แล้วนะห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า ห้า แปดออกไปแล้วห้า เก้า เจ็ดอยู่ตรงนี้แล้วนะ มันก็จะเป็นหนึ่ง ห้าแล้วก็เจ็ด นี่คืองวดนี้นะที่น่าจะมองนะที่จับตามองนะ เลขวิ่งของเขาอยู่ที่สองกับสามนะครับ เลขรหัสของเขาอยู่ที่สอง สาม ห้า เจ็ด เอียงไปทางเลขห้ากับเลขเจ็ดก็แล้วกัน นะครับ งวดที่ผ่านมาเลขรหัสลับเขาเป็นยังไงเข้าหรือเปล่า อุ้ยคิวขอโทษนะ ผมเปิดพัดลมอย่างแรง เขาเข้าหกสี่นะ ตรงนี้นะ ตัวนี้ไม่เข้ามาเข้าตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ก็ต้องดูดูยากหน่อยนะใบตรวจ ใบตรวจ เจ็ดเซียนดูยากหน่อยเพราะเขาเล่นสีสันมากไปเลยทำให้เราถ่ายออกมาไม่สวยเลย สอง สาม ห้าและเจ็ดนะครับนี่สอง สาม ห้าและเจ็ด ถ้ายังไงก็คลี่ดูก็แล้วกันนะครับ โอเคครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดหนุ่ยด้วยนะครับนี่ ถ้ายังไงก็ทำขึ้นมาเพื่อสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลห้ามเล่นการพนันนะครับ ให้ สำหรับงวดนี้ตัวที่น่ามองก็อยู่ที่สองชุดนี้นะเอียงไปทาง ห้ากับเจ็ด ห้ากับเจ็ด นะครับฝากไว้ที่เดิมของเล่มนี้อยู่ตรงนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านขอบคุณเจ้าของข้อมูล เจ้าของนิตยสารใบตรวจเจ็ดเซียนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ